สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนานะคะ อยู่ในราศีสิงห์โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้นะคะ ก็จริงๆก่อนอื่นเลยนะคะ ขอสารภาพในความโบ๊ะบ๊ะมากนะคะ ทำคอนเทนต์ของชาวราศีสิงห์จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เผลอไป delete หมดเลยในเครื่องนะคะ ไม่เหลือเลย เพราะนั้นก็เลยต้องกลับมาทำให้ใหม่นะคะ สงสัยอันนั้นอาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ ยังไม่ใช่อะไรที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ มันถึงเกิดความผิดพลาดนะคะ อ่ะ ความโบ๊ะบ๊ะส่วนตัวด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของคุณในเดือนเมษายนนะคะ อืม ขอไพ่ช่วยชี้แนะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดูกันมาดูกันนะคะ ในช่วงของเดือนแห่งปีใหม่ไทยของเรานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรก The High Priestess ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้พึงระมัดระวังเกี่ยวกับเชื้อโรคไวรัสนะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ โพรงจมูกอะไรพวกนี้นะคะ ระมัดระวังนะ The Hermit ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้เซนส์สัมผัสการทำงานของคุณนี่แบบสุดยอดนะคะ เหมือนคนหูทิพตาทิพเลยเนี่ย ดูแบบการหยั่งรู้ค่อนข้างแม่นยำนะคะ Strength นะคะ สามเหรียญ Three of Pentacles นะคะ โอ้ สิบไม้เท้า ทำงานเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้าน อ่า ผ่านมาหมดละนะคะ ชีวิตคุณ สามไม้เท้านะคะ Two of Wands พลังงานของ The Moon ค่ะ ห้าดาบนะคะ หกเหรียญนะคะ เอาคำของคุณ สามถ้วยเลิศมากนะคะ Three of Pentacles นะคะ ขอโทษค่ะ Three of Cups นะคะ ดูกันนะคะว่าจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่มีไพ่สำรับใหญ่ขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบเป็นพลังงานที่มีความโดดเด่นด้วย ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเป็นคนที่มี ห้า สองบุคลิกนะคะ <laughs> ในคนคนเดียวกัน มีทั้งความสงบสุข มีทั้งความเดือดนะคะ อย่าให้ อย่าให้ใครมากระตุ้นความเดือดของคุณนะ ก็เอาลงไม่ได้เหมือนกัน แต่เวลาจะนิ่งก็นิ่งไปเลย สุขุมไปเลยเหมือนกัน เป็นคนที่มีความโลกส่วนตัวสูงนะคะ จะไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวของคุณมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เป็นมิตรกับใคร คุณเป็นมิตรกับทุกคน แต่ขอพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสดีมาก ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้พรอันวิเศษกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเรื่องของการสัญชาตญาณการหยั่งรู้ บางท่านอาจจะไม่ใช่หมอดู แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ลางสังหรณ์แม่นยำ การฝันนี่แม่นมากนะคะ ช่วงนี้อยากให้เชื่อสัมผัสของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอดูหรือโหราศาสตร์ใดๆ แต่ทุกคนจะมีในเรื่องของการหยั่งรู้ในตัวเองอยู่ระดับหนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะคอนเน็กกับคุณ พยายามจะสื่อสารกับคุณก็ได้ ให้กำลังใจกับคุณนะคะ ว่าควรจะเป็นอย่างไรต่อ ต้องบอกว่าในที่ผ่านมาราศีสิงห์เคยผ่านจุดที่หนักของชีวิตมากๆ แต่คุณเป็นคนที่จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดี จัดการกับปัญหาทุกอย่างได้ดีนะคะ ภายใต้สถานการณ์ที่เหมือนมันเกเรกับเราเนาะ แต่เราก็จะสู้นะคะ เป็นคนสู้ชีวิตมากๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนพลังงานแห่งความราบรื่น ความลงตัว ความสุข ความสมหวัง การได้รับรางวัลนะคะ หลังจากที่คุณทำงานหนักมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คือมันไม่ได้เปลี่ยนแบบ อ่า เปลี่ยนแปลงกระทันหัน แต่มันค่อยๆนะคะ เป็นพลังงานของความคลายตัวนะคะ คุณจะเข้า คนจะเข้าถึงความสงบสุขของชีวิตได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ดวงของชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไร หลายท่านนะคะ คุณนี่มีภาวะเป็นผู้นำสูงมากนะคะ ทำงานที่จะต้อง อ่า เขาเรียกนะ เป็นหนึ่งเดียวของบริวารก็ได้นะ สามเหรียญคือการมีลูกน้องที่คุณจะต้องคอยกระจายงาน คอยบอกว่าต้องทำนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ แล้วสิบไม้เท้ามันเป็นไพ่ของการทำงานหนักมาก คนเดียวทำสิบหน้าที่มันโอเวอร์โหลดจนเกินไปนะคะ หามรุ่มหามค่ำหรือบางท่านทำโอทีมากจนเกินไป เหนื่อยแต่วางไม่ได้นะคะ เพราะปฏิเสธงานไม่เป็นด้วยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะ สิบไม้เท้าอาจจะหมายถึงคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณเป็นทุกอย่างในตรงนั้นแล้ว ถ้าคุณวางทุกอย่างก็ล้มนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความอดทนขั้นสูงสุดเหมือนกัน ถามว่าทุกอย่างผ่านมาได้ไหม ลึกๆมีความเหน็ดเหนื่อยท้อแท้นะคะ เผลอทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความก้าวร้าวโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แสดงพฤติกรรมความรุนแรงความหงุดหงิดออกมานะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์ไม่สามารถไว้วางใจใครได้ เพราะทุกคนดูร้ายไปหมดเลยในสายตาของคุณ อาจจะด้วยการมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของการถูกทำร้ายมา ถูกหักหลังมา ทำให้คุณไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นคนเดิม คนที่น่ารักในเวอร์ชันเดิมได้ เพราะฉะนั้นค่อนข้างดุดันมากนะคะ กับการ อ่า สร้างเกราะกำบังให้กับตัวเองขึ้นมา ไม่อยากให้ใครมารังแกคุณนะคะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่อารมณ์ของคุณมันผ่อนคลายลงนะคะ จากเดิมที่เคยหนักมาก เริ่มคลายตัว แต่ก็ยังมีความหวาดระแวงกับคนรอบตัวอยู่ระดับหนึ่ง อ่า อ้อมองว่าช่วงนี้คุณแอบมีการปรับเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เวลาคุณจะทำอะไรคุณอาจจะบอกคนนั้นคนนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ open มากๆนะคะ เปิดเผยทุกอย่าง แต่ด้วยความเป็น The High Priestess เนี่ย คุณเริ่มเก็บความลับ คุณเริ่มมีอะไรอยู่ในใจ คุณเริ่มมีอะไรที่ทำให้คุณให้คนอื่นเขาสนใจในตัวคุณว่าคุณกำลังทำอะไรกันแน่ คือตามคุณไม่ทันนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แต่ทุกครั้งที่ทำออกมา คุณคือตัวตึงนะ ตัวพ่อตัวแม่ของจริงเลยไหม คือออกมาทุกอย่างเป๊ะมากในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนที่คมในฝักนะ จริงๆไพ่ใบนี้เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ แต่ไม่อวดนะคะ หมดเวลาที่จะอวดแล้ว อยากจะทำงานนิ่งๆ สงบๆ แต่ประสบความสำเร็จให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ อ่า เดือนนี้การงานของคุณ คุณจะได้รับรางวัลนะคะ หลายท่านรอโบนัส หลายท่านรอการปรับเงินเดือน รอคอยการได้รับโอกาส หรือรอคอยการได้รับความยุติธรรมต่อการทำงาน คุณได้รับสมความตั้งใจของคุณนะคะ หลังจากที่ต่อสู้มานานนะคะ สามไม้เท้า อย่างไรก็ได้ แต่เหตุการณ์มันอาจจะดีเลย์ช้าไปหน่อยนะคะ แต่สุดท้ายผลลัพธ์คือเป็นพลังบวกนะคะ สามถ้วยนะคะ แล้วเดือนนี้มีความสองจิตสองใจด้วยแหละนะคะ มีคนมาชักชวนทาบทามชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ให้ไปทำงานร่วม อาจจะให้เรียกเป็น เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า หรือสิ่งที่คุณทำอยู่มันหนักมากๆ แล้วขณะนั้นก็มีคนมาทาบทามชักชวนคุณ คุณก็มีความสองจิตสองใจนะ ไปดีไม่ไปดีนะคะ ค่อนข้างสับสนอยู่เหมือนกันนะคะ เอ่อ งานเกี่ยวข้องกับ consult ด้านบัญชี การปรึกษา การวางแผนนะคะ มีขึ้นมานะคะ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่มันบีบนะคะ บีบให้คุณจะต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณก็จะตอบรับโอกาสกับคนที่เข้ามาทาบทาม แต่ยังไม่ได้ก้าวขาที่จะไปทำงานให้เขาเต็มตัว เหมือนคุณยังเข้าไปแบบอาทิตย์หนึ่งสามวันก่อน หรือว่าลองเชิงกับงานไปสักระยะหนึ่ง เป็นช่วงของการทดลองงานก่อนนะคะ ถ้าคุณไหวคุณก็จะตอบรับเต็มตัวนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้กับโอกาสที่เข้ามานะคะ อ่า ในเรื่องงานมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ที่ผ่านมาจริงๆการที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ มันไม่ใช่คำว่าโชคช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความพยายามของคุณคือเขิดคือที่สุดแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เต็มที่มากนะคะ แต่คนรอบตัวทุกคนที่เขามองสะท้อนเข้ามาหาคุณเขาคิดว่า อืม คุณจะต้องมีอะไรที่เป็นพลังแห่งการมูเตลูหรือเปล่า แต่เขาไม่เคยเคยเห็นการทำงานหนักของชาวราศีสิงห์นะคะ มาเดือนนี้นะคะ มีคนหมั่นไส้หรืออาจจะเคยมีละ เคยเกิดขึ้นมาละนะคะ ไม่ชอบในความรุ่งเรืองก้าวหน้าของคุณ มันขัดหูขัดขัดตาของเขาไปหมดเลยนะคะ ก็เลยอาจจะมีการแอบทำอะไรลับหลังนะคะ ในเรื่องของการปล่อยข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณนะคะ การขัดแข้งขัดขา การที่มาสืบความลับข้อมูล เพื่อพยายามที่จะล้มนะคะ ล้มชาวราศีสิงห์ ล้มไม่ได้นะคะ อะไรก็ทำร้ายคุณไม่ได้ คุณยืนหนึ่งมาก บอกแล้วตัวพ่อตัวแม่มากนะคะ ในเดือนนี้ คนพวกนั้นเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ อ่า ยื่นสิ่งใดให้ใครสิ่งนั้นก็สนองกลับไปหาเขา เพราะฉะนั้นเรามองว่าตัวคุณดวงแข็งมาก ใจแข็งมาก ไม่ได้หันไปมองในสิ่งที่ว่าใครทำร้ายคุณ แต่คุณกำลังมองไปข้างหน้าว่าคุณควรจะทำอะไรต่อเพื่อเป็นการสร้างความ อ่า รุ่งเรืองประสบความสำเร็จให้ตัวเองนะคะ ค่อนข้างอยู่อย่างสง่างามมากๆ ทรงพลังมากด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกันต่อนิดนึง หลายๆ หลาย หลายๆราศีบอกว่าชอบมากเวลาขยี้นะคะ มันดูสะใจดี <laughs> แต่พาร์ทนี้ก็ไม่รู้จะขยี้ไปถึงไหนให้ เพราะว่า ดวงค่อนข้างจะดีแล้วนะคะ ค่อนข้างจะเลิศมากนะคะ อ่ะ ดูก่อนเนาะ จริงจัง อ่า เราเชื่อมโยงกันถึงไพ่ทาโร่ได้นะคะ ไพ่สำรับนี้ คือมีความจริงจังมาก ตั้งใจ มีการทำงานให้เป็นระเบียบแบบแผน จากอะไรที่อีลุงตุงนาง คุณจะเริ่มให้ความสำคัญกับการทำระบบข้อมูลนะคะ อ่า มีความไม่เข้าใจนี่มีคนไม่ชอบนะคะ มีคนหมั่นไส้ มีคน โอ้โห เดือดร้อนมากเวลาที่เห็นคุณก้าวหน้านะคะ <laughs> เพราะนั้นต้องมองว่าคุณจะก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะ เสียเวลานะคะ อาจจะมีในเรื่องของ อ่า งานด้านการเดินทาง นำเข้าส่งออกนะคะ การติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศนะคะ ติดต่อกับชาวต่างประเทศก็ได้ เป็นช่วงเวลาที่สนใจในเรื่องของการสร้างรายได้อย่างมากนะคะ อาจจะชวนแฟนนะคะ ชวนคู่รักที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่ก็ยังย้ำว่าแม้ว่าจะจริงจัง แต่มันไม่ใช่ความจริงจังแบบหักโหม จริงจังก็จริงแต่สามารถแบ่งเวลาเพื่อผ่อนคลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นดวงการงานราศีสิงห์มาแบบ สุดยอดแล้วนะคะ ตัวพ่อตัวแม่นะคะ <laughs> ประสบความสำเร็จนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ถ้าเป็นดวงของชาวราศีราศีสิงห์ในส่วนของการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้เรียกว่า เหมือนคนเป็นหนี้ร้อยล้าน อืม ทำงานนี่หามรุ่งหามค่ำนะคะ อาจจะด้วยคุณมีบริวาร มีลูกน้องหลายส่วนที่คุณจะต้องดูแล มีค่าใช้จ่ายหลายส่วน มีแต่คนนั้นคนนี้ร้องขอความช่วยเหลือทางการเงินแล้วคุณก็หนักมากนะคะ ไม่สามารถที่จะละทิ้ง ปฏิเสธตรงนั้นได้นะคะ คุณเคยผ่านการทำงานหนักมากๆ ถึงจะถีบตัวขึ้นมาอยู่ในจุดที่เหมือนคนไม่ต้องทำงานก็สบาย แต่ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะ สิบไม้เท้านี่อาจจะทำงานดึกหรือตื่นเช้ามืดเลยเพื่อตื่นขึ้นมาทำงานนะคะ อืม และการเงินคุณอาจจะเคยถูกฉ้อโกง หรือว่าขาดทุนสิ่งที่ทำไปแล้วมัน มันไม่ได้ส่งผลดีกับคุณสักเท่าไหร่ แต่คุณยังฝืนตัวเองที่จะทำงาน ก้าวผ่านสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจกับคุณนะคะ เดือนนี้โชคเข้าข้างคุณระดับหนึ่งนะคะ หลายท่านเพิ่งจะไปมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหม คำว่ามูของอ้อคืออาจจะไปสักการะไหว้ขอพร อันนี้เกี่ยวกับพญานาคนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หรือบางท่านก็จะเป็นการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองศรัทธาเคารพนับถือ แต่จะบอกว่าการที่คุณไปนั่งตรงนั้นด้วยจิตที่มีความศรัทธา ท่านได้ยินเสียงคำขอพรนะคะ ก็เรียกว่าถึงคิวของชาวราศีสิงห์แล้วที่ท่านจะประทานให้แล้วกันนะ สิ่งที่คุณไปกระซิบไปขอไปบอกกล่าวนะคะ สิ่งที่มันอยู่ในใจคุณนะคะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะคะเนาะ ถึงคิวของชาวราศีสิงห์ที่จะ อ่าได้รับพรตรงนั้นนะคะ เดือนนี้การเงินมีอะไรให้ชื่นใจนะคะ สามารถควบคุม control ได้ และที่ชัดเจนกว่านั้นอีก คือคุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในเรื่องของการใช้เงินนะคะ จากคนที่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ กลายเป็นคนที่มีความพอเพียง สมถะเรียบง่าย กินอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหรูหรา หรือสิ่งที่มีอยู่ต้องกินให้หมด ต้องทานให้หมด ต้องใช้ให้หมด อะไรเงี้ย คุณเหมือน เหมือนคนที่เติบโตมากขึ้น เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่การเงินจะเริ่มดี เข้าที่เข้าทาง เคลียร์หนี้สินได้ และก็ยังไม่พอ ยังจะสร้างโอกาสในเรื่องของรายได้เพิ่มอีกหลายๆช่องทางเข้ามา เพราะฉะนั้นเดือนนี้แฮปปี้มากๆนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ขอเพิ่มเติมนะคะ เด็กดีอ่ะ คุณก็จะเป็นเด็กดีขึ้นเห็นไหม จากคนที่ใช้จ่ายเงินนะคะ เปลืองมากนะคะ แต่ต่อจากนี้โอเค อยู่ในจุดที่คุณประสบความสำเร็จ และที่สำคัญอาจจะได้ข่าวดี มีคนชักชวนให้ทำธุรกิจร่วมนะคะ อาจจะเป็นคู่รักก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการทุกอย่างให้ลงตัวนะคะ เป็นระเบียบมากเลยอ่ะ เดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่มีระเบียบ เห็นตัวเลขก็ชัดเจนขึ้นรายรับรายจ่ายนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ อ่า ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนโสดก่อนนะคะ อ่า ในตรงนี้นะคะ คนโสด โสดมากจริงๆ เชื่อเลยนะคะ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยส่วนมากผ่านในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วคุณก็ทำงานเยอะมากจนไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้ศึกษากับใครมากสุดทุกคนคือเป็นเพื่อน เป็น connection อ่า ไม่ได้นั่งคุยกันสองต่อสอง มักจะมีบุคคลอีกหนึ่งบุคคลเข้ามาเกี่ยวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นในเรื่องของเชิงชู้สาวนะคะ หรือต้องบอกว่าการที่คุณเคยมีประสบการณ์ทางความรักมา มันไม่ค่อยประทับใจ เพราะทุกคนล้วนแต่หวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ เหมือนจะให้คุณเป็นสะพานเชื่อมสู่การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักมากกับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แนว High Priestess ขึ้นมานะคะ คนโสดเริ่มฝัน ฝันแปลกๆ ฝันว่างูรัดไหม <laughs> แล้ว High Priestess คือการฝันอะลางสังหรณ์ที่ส่งสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณผู้ที่มีคำมั่นสัญญาต่อกันในอดีตชาตินะคะ คนที่บุญสัมพันธ์กันเคยอธิษฐานร่วมกันนะคะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเคยหนัก คุณเคยถูกแย่งชิงความรัก คุณเคยถูกเอารัดเอาเปรียบหรือทำร้ายมาประสบการณ์ที่ไม่สวยงาม อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่การมีคนคนนี้เข้ามานะคะ มันเป็นความรู้สึกของความผ่อนคลาย ตอนที่คุณอยากมีแฟน คุณมักจะไม่เจอใคร หรือคุณมักจะเจอของปลอมนะคะ แต่ตอนที่คุณอิกนอแล้ว คุณสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ นิ่งๆนะคะ ชีวิตนึกถึงแต่อุดมการณ์ที่ตัวเองตั้งเอาไว้ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ได้เจอกับความรักที่คุณเหมือน เหมือนเคยตั้งมาตรฐานเอาไว้ว่าต้องเป็นคนลักษณะนี้นี้ เขาจะเข้ามาผ่านในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เขาน่าจะเจอคุณแล้ว มันไม่ใช่การเพิ่งเจอ ได้เจอกันแล้ว แต่ว่าต่างคนต่างทำงานหนัก ต่างคนต่างมีเรื่องนะคะ เรื่องส่วนตัวที่จะต้องบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันผ่อนคลาย มันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างดึงดูดชาวราศีสิงห์กับคนคนนี้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้พัฒนาความรักอย่างรวดเร็วนะคะ อาอาจจะมีเพื่อนร่วมงานเป็นกาวใจให้ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ หรือเจอกันผ่านการประชุมสัมมนา หรือคนคนนี้อย่างที่บอกว่าเคยคุยกันมาแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจกันแบบรุนแรงมากๆนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งหายกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปทำงานไปอยู่ในที่ของตัวเอง แต่ทุกอย่างเมื่อถูก control ได้นะคะ ก็เฉิดฉายมากนะคะ ตัวคุณก็ดูแลตัวเองนะคะ colorful สุดๆ แต่งเนื้อแต่งตัว ตัวเขาก็มีแต่ความรู้สึกดีๆกับคุณ จนไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้ เสียดายคุณมาก เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังวางแผนที่จะเข้ามาจีบคุณอีกครั้ง แต่ให้ความสำคัญกับคุณแบบยืนหนึ่งมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณแคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องของความรัก จะได้เจอคนที่ปลอดภัยที่จะรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะเป็นคู่ชีวิตกันยาวๆของชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หนักมากนะคะ เหมือนเป็นเดอะแบกไว้คนเดียวเลยไหม สิบไม้เท้าขึ้นมา เป็นสถานการณ์ที่คนคนหนึ่งเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกว่าจะลงเอยกับใคร แต่คุณใช้ความอดทนขั้นสูงสุดนะคะ กับการคุยกับคนคนนี้ หวังว่าวันหนึ่งมันจะต้องพัฒนา ความพยายามของคุณจะต้องไม่ถูกทรยศหักหลัง แต่เขาก็ไม่ตัดสินใจทำอะไร เพราะมีบุคคลสามบุคคลอยู่ในนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มันก็เป็นช่วงที่ คุณเอือมละอาค่ะ เหมือนคุณถูกรังแก ถูกลุกล้ำความเป็นส่วนตัว จนชีวิตของคุณมันมีความเสียหายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถทบทวนนะคะ แล้วก็รู้ว่า ต่อให้คุณรักแค่ไหน แต่ถ้ามันถูกรบกวนนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณมันดิ่ง คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองได้เช่นเดียวกัน เพราะตัว ตัวคุณพยายามที่จะใช้เหตุผลต่อเหตุการณ์ตรงนี้ ทำให้มีการทบทวนแล้วก็ถอยหลังออกมาจากความวุ่นวาย และไม่เลือกที่จะหันไปมองหรือพิจารณาอะไรอีกต่อไป แต่คุณต้องการความสงบแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าคุณให้เวลากับคนคนนี้ มานานมากๆ แต่เขากลับไม่รักษาคุณค่า ไม่ได้รักษาเวลาทุกอย่างเอาไว้นะคะ การที่คุณนิ่งครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่น่ากลัวมากๆต่อคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เพราะ ตัวเขามีความกังวลกวาย มีความคิดถึง แล้วเขารู้สึกได้ว่าเขาพลาดมากที่เขาไม่เคยดูแลคุณเลยนะคะ เขามีการคิดทบทวนแล้วเกิดความละอายต่อใจมากๆว่าเขาทำอะไรลงไปเนี่ยในที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาจะหา หาเรื่องไหม หาทางเข้ากลับเข้ามาคุยกับชาวราศีสิงห์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นโอกาสในเรื่องของการขอแก้ไขปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น ไม่ได้มาเพื่อให้คุณตายตายใจแต่สำนึกแล้วอะค่ะ รู้สึกแย่จริงๆกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะ อืม เหมือนเขาไม่เลือกอะ เขาไม่ชัดเจนจนทำให้คุณตกที่นั่งลำบากอะค่ะ เพราะเขากลัวการสูญเสียคุณที่สุด เพราะฉะนั้นจะเกิดการขอโทษ ขออภัย ขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วใจคุณให้ไหม คุณก็ต้องให้แหละ คุณก็ยังรักเขาอยู่ นะคะ ให้โอกาส ให้โอกาสตัวเขา แล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ อืม ได้เรียนรู้กับความรักอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของการโยกย้าย เช่น ย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือสถานการณ์ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขารอเวลาที่ดีที่เหมาะสมนะคะ เหมือนเขากำลังดูอารมณ์ของชาวราศีสิงห์อยู่เหมือนกันเนี่ย มีเกี่ยวกับบ้านหรือการเปิดเผยความสัมพันธ์ นะคะ ให้คนได้รับรู้นะคะ เขาจะมีอะไรให้คุณทึ่งแน่เลย เขาน่าจะเล่นใหญ่ใส่คุณนะคะ ช็อกๆไปเลย อารมณ์แบบ บอกรักผ่านป้ายใหญ่ๆอะไรหรือเปล่า <laughs> ดูเซอร์ไพรส์อ่ะ ดูแบบ ดูเล่นใหญ่อ่ะ ไม่ธรรมดาคนนี้นะคะ เขาจะง้อคุณนะคะ เขาจะเอาอกเอาใจคุณนะคะ อืม เขารู้สึกผิดจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ รู้สึกผิด รู้สึกสำนึกมากนะคะ ที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าความรักจะกลับมางดงามและมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ คุณคือคนที่กุมหัวใจของเขาไว้ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็ เดอะแบก พอๆกันนะคะ โอ้ หนักมากนะคะ เป็นความรักที่มีแต่งาน มีแต่เรื่องส่วนตัว มีแต่การให้ความสำคัญกับ connection เพื่อน คนนอกบ้านนะคะ คนรอบตัว เขาให้ความสำคัญทุกคน ยกเว้นตัวคุณนะคะ เหมือนมองข้ามไปเลย ทั้งที่ตัวคุณคือคนที่พยุงเขาอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาที่เขาลำบากนะคะ อ่า คุณอาจจะถูกทำร้ายจิตใจแบบรุนแรง ไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ ไม่มีความสุขเลย ทุกอย่างมันเป็นพลังงานของความหดหู่ toxic มากๆ จนทำให้ตัวคุณมันมีทั้งความงอน มีทั้งความน้อยใจ มีทั้งความเสียใจผสมกันอยู่ใน ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ถอยออกมาจากความวุ่นวายตรงนั้น เพราะคุณรู้สึกว่าต่อให้คุณรักแค่ไหน คุณก็ อืม มีสติพออะค่ะ ที่จะเลือกจุดยืนให้กับตัวเองว่าตรงไหนที่เราควรจะอยู่ ตรงไหนที่อยู่แล้วทุกข์ควรจะถอยออกมา ตรงไหนที่มีความสุขตรงนั้นคือที่ของเรา เพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าคุณใช้สตินะคะ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรักตัวเอง สุขุมมากขึ้น ไม่โวยวาย ไม่ร้องไห้ ไม่เกี้ยวกาดนะคะ ความนิ่งของคุณ มันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเกรงใจ รู้สึกกลัว รู้สึก อืม เริ่มให้เกียรติกับคุณแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ชัดมากว่าคนคนนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณ ต้องหาวิธีการที่จะเข้ามาง้อนะคะ ขอโทษ อยากจะอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ปล่อยให้คุณอยู่กับความเหน็ดเหนื่อยสาหัสอีกต่อไปนะคะ เขาสัมผัสได้จริงๆว่าเขาเห็นแก่ตัวกับคุณเกินไปแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันต่อ ในส่วนของ ในส่วนของความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ เป็นอย่างไร อืม พุ่งตรงเลยนะคะ ไม่รอใครแล้วนะคะ อัศวินถือดาบ คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย เวรกรรมตามสนองนะช่วงเนี้ยนะคะ โอ้ ละอายแก่ใจมาก ทำอะไรลงไปนะคะ แย่มาก รู้สึกแย่มากนะคะ เนี่ย The Moon น่ะ มีแต่ความโศกเศร้า ไม่ ไม่กล้าที่จะมองหน้าคุณ ไม่กล้ามาเจอ รู้สึกมองย้อนกลับไปในอดีต ทำไมเขาเห็นแก่ตัวแบบนี้ ที่ทำร้ายจิตใจคนที่ใจดีอย่างคุณนะคะ อืม จะเข้ามาขอโอกาสขอโทษ และจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น คอยเคียงข้างคุณอยู่ตลอดเวลา จะไม่ปล่อยมือคุณไปไหน และก็จะกลับมาทำหน้าที่ของคู่ชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ เพราะนั้นเรามองว่าคนคนนี้สำนึกจากใจของเขาจริงๆนะคะ แล้วคุณก็จะให้โอกาสเขาด้วย เพราะคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือน เอ่อ เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในการทำนายดวงนะคะ ใน part ถัดไปนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับ part นี้ สวัสดีค่ะ